หมายเลข 18 ที่เห็นขณะนี้ก็เป็นนักเตะที่ย้ายมาจากเชียงใหม่นะครับ
ครับ คือ
วิชิตชัยรักษา
สัญญาจริงๆนี้อยู่ที่ ราชบุรีนะครับแต่ว่าโดนเชียงใหม่นี้ยืมตัวไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วนะครับสีขาวครับฝั่งเจ้าบ้านครับทางไกลครับแต่ก็ถือว่าได้ลุ้นครับทางด้านอุดรธานี
ครับ
4-4-2 ครับวันนี้เล่นในระบบนี้ครับ14ที่ยืนอยู่ครับเป็นเทวา แสงนาโกแล้วก็ยิงเข้ามาครับลูกนี้เอ้าล้นครับแล้วก็ยิงโอ้โหไม่โดนบอลครับแต่ก็ล้น จังหวะนี้เป็นประตูนะครับ แม่
ต้องดูครับว่าสกัดเข้าประตูตัวเองหรือเปล่านะครับ
ธินกรดีไซน์นะผู้รักษาประตูของร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
0 จากการยิงของหมายเลข
ทรงศักดิ์เฮมเขียวหรือเปล่า
ครับ
30 อินโจโอบ็อกบ้า
ครับ แค่2 นาทีดูภาพช้าครับคุณผู้ชม นี่ครับยิงเข้ามาครับบอลลงพื้นครับรับไม่อยู่ครับธินกรแม่เรียบร้อยคืนกลับมาครับวีรพงษ์เปิดเข้ามาครับจังหวะนี้แล้วก็ยังได้บอลครับเข้าซ้ายแม่ดึงมาขวาครับตัวจบลูกนี้จริงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับแม่เทวาแสงนาโกครับ โอ้โห คืนบอลกลับมาจังหวะนี้นี่ยิงได้ดีมากครับบอลชน เหลี่ยมด้านในเข้าไปครับหนีขึ้นไป2-0
ถือว่าเป็นประตูที่สุดสวยเลยครับจังหวะยิงไกลของเทวาครับ
ดูครับคืนกลับมานี่ไม่จับเลยนะครับบอลพุ่ง ไม่ทันจริงๆครับธินกรดี ได้ทุ่มเข้ามาครับ ชาวริตแตะให้กับธงชัยธงชัยไหลต่อครับเอารับมาครับธงชัยขวาดึงขวาแล้วก็จบด้วยกันยิงเอานะครับ นาทีที่31ครับ
ไล่ขึ้น
จบ
สโมสรร้อยเอ็ดยูไนเต็ด
มาแล้วครับทางด้านของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับจังหวะทำชิ่ง 1-2 ในกรอบเขตโทษครับก่อนที่จะเป็น
ได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-2จากการยิงของหมายเลข10 ธงชัย
ธงชัยรัชชัยครับ กดด้วยเท้า
ดึงเข้าขวานะครับดูครับจังหวะนี้ชาวลิตเริ่มต้นก่อนครับ นี่ครับธงชัยฝากบอลที่โอริเวร่านะครับแล้วก็พลิกออกขวาครับนี่จริงยัดเข้าไปเลยครับ
ยิง
เสาไกล เปิดเข้ามาครับจังหวะนี้เอ้าโมงแล้วครับเรียบร้อยครับ
เอาจนได้ครับทางด้านของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับทำประตูตีเสมอเป็น2-2จากการยิงของโอลิเวอร์ดาซิวาครับ เนี่ยจังหวะที่เปิดฟรีคิกเข้าไปครับธีรพงศ์ แล้วก็เป็นนี่ครับ
เนี่ยสุดท้ายครับ
ครับ
วีระวงศ์วางเข้ามาครับจังหวะนี้แล้วก็บอกเอ้าเป็นประตูครับโอ้โห เรียบยุ่งเลยครับ
จากการยิงของหมายเลข9เก ที่วันทู โอลิเวราดาซิวา
นี่ครับอาการดีใจของแกครับ
ชาวบราซิล
ดูภาพช้าครับ วีระวงศ์นั้นเปิดเข้ามาครับนี่ครับ
ไม่มีใครประกบนะครับปล่อยมาคนเดียวเลยฮะ
โอ้โหก็อุดรธานียิงนำไป2ประตู
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับสนามหญ้าสนามร้อยเอ็ดประเดิมด้วย3 คะแนนในบ้านครับ
คนนี้ครับ โอลิเวล่าดาซิวา ทำประตูตีเสมอแล้วก็ทำประตูชัยให้กับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับเอาชนะอุดรธานี
ปีที่ 19 ครับ นะครับร่วมชมร่วมเชียร์กันต่อไปครับแบบหน้าเราจะบุกไปเยือนทีม
เอฟซีไปได้ 3-2นะครับ
หนองบัวลำพู FC นะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูในวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์และเราจะกลับมาเจอกันในวันอาทิตย์ที่
ก็ จัสติน คลินครับก็
3 มีนาคมนะครับอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมเราจะกลับมาพบกัน
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับ
หงุดหงิดตัวเองครับ
ด้วยการเปิดบ้านต้อนรับทีมโขนออกศึกเลยซิตี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
โอกาส